ก็รู้ว่าแล้วมันเป็นข่าว นิวอองรีรึเปล่า เปอร์ตี้ชี้เอ็มบัปเป้เหนือกว่าอองรีตอนอายุเท่ากัน เอมานูเอล เปอร์ตี้อดีตกองกลางของทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็ได้ยกย่องคิลเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าดาวรุ่งของโมนาโกว่าเก่งกว่าเทอรี่ อองรีตำนานแข้งน้ำฮ้อนไปซะอีก หากเทียบกันในช่วงอายุเดียวกันโดยเปอร์ตี้ก็ได้เปิดเผยว่าทั้งสองคนนั้นคล้ายคลึงกันในแง่ของตำนานการเล่น การทะลุทะลวงพลังทางร่างกาย และก็วิธีการเล่นกับบอล ผมคิดว่าเอ็มบัปเป้เหนือกว่าเทอรี่ อองรีในเรื่องของการพาบอลไปกับตัวนักเตะหลายๆคนได้ใช้ความเร็วอย่างเดียว เขาจะจับบอลแทงทะลุแนวรับไป ซึ่งเอ็มบัปเป้ไม่ได้มีดีแค่นี้เขาวิ่งฉลาดไปยังที่ว่าง และเขาก็จะพยายามไม่ปะทะตัวประกบโดยตรง ผมมองว่านี่เป็นจุดที่เขาเหนือกว่าอองรี แต่ว่ามันประเมินยากในเกมกับสเปน แต่เขาต้องเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆ ผมอยากจะเห็นเขาเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสอีกครั้งไวๆโดยจากนี้เอ็มบัปเป้ที่เพิ่งอายุ สิบแปด ปีเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั้น ได้ประเดิมสนามเล่นกับทีมชาติฝรั่งเศสนัดแรกไปแล้วในเกมคัดบอลโลก สองพันสิบแปด ที่สามารถเอาชนะลักเซมเบิร์กตามด้วยสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมอุ่นเครื่องแพ้กับสเปน โดยทั้งหมดเกิดขึ้นได้เพราะว่าผลงานของเขาในซีซั่นนี้เพียวๆ หลังซัลโวไป สิบสอง ตุงในเกมลีกกันเลยทีเดียวล่ะ
Sound the bell, school is in, sucker. You can't touch this. Give me a song or rhythm.
หากไพเราะโปรดกดไลค์ หากโดนใจโปรดกดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทีมงานกลัวแล้วมันต้องยิง มีแรงมาเมาในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ
To learn what it's gonna take in the nineties to burn the charts. Legit, either way, car, you might as well quit. That's word because you know, you can't touch this.
ติดตามข่าวสารวงการกีฬาที่นี่ แอดเลย แอดบอก เอช ดี ใส่แอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ